สักซ้ำซะหน่อย เผื่อมีตัวเพิ่ม คลิปนี้ก็เป็นการออกมาตก street Texas'rig ข้างทางเช่นเคยนะครับ หมายที่น้าติงมาตกในวันนี้ก็จะเป็นหมายคลองส่งน้ำนะแถวลำลูกกา ลองข้างนี้ดูบ้างนะ เทคนิคการส่งเหยื่อก็เช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นการตีเลาะข้างนะครับ กับตีแปะฝั่งตรงข้ามนะครับ จากนั้นเราก็กอกลับมาน้ำไม่ค่อยลึกนะครับ ก็จะเป็นการยกสั้นนะครับ ให้เหยื่อเจอขึ้นมากลางกันกลางน้ำแล้วก็โรยตัวลงไปนะครับ สิ่งสำคัญเลยเราต้องส่งเหยื่อให้แม่นยำนะครับ แล้วก็คอยดูสังเกตว่าตรงไหนมีขยับมีอาการบ้างนะครับอ่ะลองฝั่งนู้นดูบ้างนะครับ ตีแปะแนวฝั่งขอบปูนแล้วก็ให้เหยื่อโรยตัวลงมาจากนั้นก็กอกลับมา มีตัวจริงๆด้วย ใส่เท่ากันเลย นี่ครับผมกัดก็ตัวไซส์ไล่ๆเมื่อกี้เลยนะครับ กัดเป็นชงซิลพิวนะเออแล้วก็คันเป็น purelure ซีแดนนะครับ สาย พี อี Viper Champion พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับผม ตัวท็อปเลยนะ ลื่นๆเลย ตีเป็นจุดเดิมเลยนะ โอเคครับผม ถ่ายรูปกัน